Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มากับคลิปสั้นๆน่ารักน่ารักน่ารักของแม่มดนะคะ ขึ้นเสียงสูงไม่ได้เสียงหาย มากับคลิปสั้นๆน่ารักน่ารักของแม่มดนะคะ อุ้ย เสียงเหมือนผู้ชายเลย โอเค ตอนนี้ ใครกันนะกำลังคิดถึงเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มดเขาเป็นใครลักษณะเป็นยังไง ที่กำลังคิดถึงเพื่อนๆมาก ขึ้นเสียงสูงไม่ได้ ที่คิดถึงเพื่อนๆมาก มากในเวลานี้ ตกใจเสียงตัวเอง เขาเป็นใครลักษณะเป็นยังไงนะคะ สาธุสาธุสาธุ ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าลันสาชิดาปิยวงศ์และบุญบารมีของเพื่อน และบุญบารมีของพลังงานของความคิดถึง ที่ส่งถึงคุณนะคะ เขาเป็นใครลักษณะเป็นยังไง มีคนประมาณนี้ในชีวิตคุณไหมนะ ขอ แค่จมูกแป๊บนึง คัน อ่ะ เขาเป็นใครลักษณะเป็นยังไง เขาคิดถึงคุณโคตรมากเลย เขาฝันถึงคุณด้วยค่ะ และอาจจะเป็นคนที่คุณเพิ่งฝันถึงเขาด้วย คนที่คิดถึงคุณ เอาเป็นว่าคุณสองคนมีพลังงานที่เชื่อมถึงกัน เมื่อไหร่ที่ เขาคิดถึงคุณมาก คุณจะฝันถึงเขา และเมื่อไหร่ที่เขา คิดถึงคุณมากๆ เขาก็จะฝันถึงคุณ เขาคิดเรื่องคุณหลายๆเรื่องเลยนะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปินสูง ที่เขาพูดบอกศิลปินสูงเพราะว่าเป็นคนที่แบบ มีจินตนาการค่ะ มีความเพ้อฝัน มีความนึกคิด เป็นคนมีจินตนาการ เป็นคนเพ้อเพ้อคนหนึ่ง อาจจะเพ้อถึงคุณ <coughs> เขาเป็นใครลักษณะเป็นยังไงอีก เขาเป็นควีนถือไม้ เขาเป็นคนสวย เขาเป็นคนหล่อ เป็นคนที่มีเซ็กเอพเพียวสูง เซ็กซี่ แต่งตัวดูดี ลึกลับ น่าค้นหา หน้าที่การงานก็ดี อาจจะ อายุมากกว่าคุณก็ได้ นะคะ อาจจะเป็นสาวแก่แม่ม่าย ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ เขาเป็นใครลักษณะเป็นยังไงอีก เขาเป็นคนที่ อาจจะทำเหมือนไม่ได้สนใจคุณน่ะ เขาอาจจะทำตัวเหมือน คุณแทบจะไม่รู้ว่าคนคนนี้คิดถึงคุณ หรือว่าชอบคุณ เพราะ เขา เวลาเจอกันกับคุณ ด้วยความที่ตัวตนของเขาเป็นแบบเนี้ย ควีนถือไม้อะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่รู้คุณค่าของตัวเอง หน้าที่การงานเขาดี รูปร่างหน้าตาเขาดี เขารู้ว่าเขาสวย เขารู้ว่าเขามีดี แล้วเขาชอบคุณ เขารู้สึกดีกับคุณ เขาอาจจะทำเหมือน ไม่ได้สนใจคุณ ไม่ได้ชอบคุณ แต่จริงๆคิดถึงคุณมาก อาจจะเป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจ หรือเป็นคนที่ไม่แสดงออก ว่ารู้สึกยังไงกับใคร ประมาณนี้ หรือเป็นคนที่ไม่เข้าหาใคร แต่เลือกที่จะอยู่สวยๆ ให้คนอื่นเข้าหามากกว่า เขามีลักษณะเป็นไงอีก ใบสุดท้ายนะ เขาเป็นคิงเหรียญ เขาเป็นคนที่ มั่งคั่ง ร่ำรวย หน้าที่การงานดี มีเสน่ห์ ชอบโปรยเสน่ห์ เจ้าชู้ก็ได้ คนคนนี้นะคะ คุณอาจจะมองว่าเขาดูแบบ ดูมีเสน่ห์ ดูมีเงิน ดูเจ้าชู้ แต่เขาบุญแฝงไปด้วยความแบบ เขาดูลึกลับ <coughs> เขาอาจจะเล่นไมค์เกมกับคุณนะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกหลงไหล หรือว่าชอบเขา จนตัวคุณทนไม่ได้ นะคะ คนคนนี้แหละที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ คนที่แต่งตัวดูดี มีเสน่ห์หน้าที่การงานดี การเงินก็ไม่ได้ติดขัด เขาดูเป็นคนมีฐานะ และอาจจะอายุมากกว่าคุณ เป็นคนที่ คุณอาจจะคาดไม่ถึงว่าคนแบบนี้หรอคิดถึงคุณ เป็นพลังงานที่คุณกับเขาอาจจะฝันถึงกันอย่างที่แม่มดพูด นะคะ มันมีความลึกลับอยู่ในนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆ มีคนประมาณนี้ในชีวิตของคุณไหม บ๊ายบาย